คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณเบียร์มาพร้อมกับเรื่องที่คุณเบียร์ต้องไปประชุมงานต่างที่ ทางบริษัทก็เลยจัดหาห้องพักไว้ให้ครับทำให้เกิดเรื่องชวนหลอนตามมาเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ4 ปีที่ผ่านมา โรงแรมผีดุมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายแรกกับสายของคุณเบียร์กันเลยครับสวัสดีครับคุณเบียร์
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
โอ้เสียงดังฟังชัดมากเลยตอนนี้โทรมาจากแถวไหนครับเนี่ย
อยู่เพชรบูรณ์ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์อากาศที่นู่นโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับได้สัมผัสถึงความหนาวหรือยัง
ยังนะคะวันนี้ก็ร้อนค่ะมีแดดค่ะ
ยังไม่มาอีกเหรอ
ยังค่ะ
อ้าวให้เวลาเขาอีกสักวันสองวันเห็นเขาประกาศนะบอกว่าอีกสักวันสองวันนี้จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว
ค่ะ
อดใจรอครับอีกนิดนึง <laughs> คุณเบียร์กับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ใช่ค่ะครั้งแรกค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ย้อนหลัง100%เลยค่ะ
100% นะมาวันนี้มาคุยกันแบบสดๆเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ4 ปีที่แล้วคุณเบียร์ครับแน่นอนชื่อสถานที่ตั้งของโรงแรม เราจะไม่ระบุเราจะไม่พูดถึงนะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เหมือนกับหลายๆเรื่องที่เราเคยฟังมันไม่มีตัวเลือกเพราะบริษัทจัดไว้ให้
ค่ะ
ไปเจออะไรมาเรื่องนี้คุณเบียร์
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะขอสวัสดีพี่แจ็คแล้วก็แฟนๆ The Ghost Radio ทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะคือเรื่องอะค่ะ มันก็มีว่าเบียร์ค่ะกับแฟน
อืม
ทำงานอยู่ที่บริษัทเดียวกัน
ครับ
แล้วบริษัทอะค่ะก็จะจัดประชุมทุกๆปลายปีกับกลางปี
อืม ครับ
ค่ะ เรื่องอะค่ะมันก็เกิดขึ้นในการประชุมกลางปีปี62
อืม
บริษัทจัดประชุมที่โรงแรมแห่งหนึ่งใกล้รถไฟฟ้าค่ะ
ครับ
แต่ไม่ขอบอกว่าใต้ดินหรือบนดินนะคะ
ได้ครับดีฮะขอบคุณมาก
ค่ะ <laughs> เบียร์ก็แจ้งกับผู้จัดค่ะว่าเบียร์จะเข้าพัก4คน
ครับ
ก็คือมีเบียร์แฟนแม่แฟนแล้วก็ลูกชายค่ะ
อืม
เบียร์ก็เลยได้ห้องสูท
ครับ
ก็คือในห้องอ่ะก็จะมีห้องนั่งเล่นห้องนึงแล้วก็ห้องนอนห้องนึง
อืม
ค่ะ พอถึงวันประชุมจริงอะค่ะแม่แฟนกับลูกชายเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะไปได้
อืม
ก็เลยไปกัน2คน
อืมของคนเจอห้องใหญ่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเออเออ
ค่ะทีเนี้ยค่ะ เบียร์ก็เดินทางไปประชุมโดยรถส่วนตัว
ครับ
กว่าจะขับไปถึงก็ประมาณเย็นๆ
อืม
ค่ะพอไปถึง เบียร์ก็เข้าไปเช็คอินตามปกติอะค่ะ ก็ได้ห้องชั้น7
โรงแรมประมาณ
จำไม่ได้แล้วนะคะ
โรงแรมประมาณสักกี่ดาวได้คุณเบียร์
ค่ะ โอ้5 ดาวค่ะ
ถ้ามีห้องสูตรใช่ผมก็ว่ามันน่าจะอยู่ในระดับ5ดาวอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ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 
ถ้าบอกก็รู้เลยไม่ได้ค่ะ
เอาไม่ได้ไม่ได้โอเคครับไม่เป็นไรครับเอาแค่นั้นพอ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เบียร์ก็อยู่ขึ้น ได้ชั้น7นะคะแต่ว่าเบียร์จำห้องไม่ได้แล้วว่าหมายเลขห้องอะไรนะคะก็
ครับ อืม
ขึ้นลิฟต์ไปชั้น7
อืม
พอ ประตูลิฟต์เปิดเราเลี้ยวออกจากลิฟต์ปั๊บ เบียร์ก็จะเจอห้องเบียร์เลย
อืม
เลี้ยวซ้าย
อืม
ไปอีกห้องนึงไปอีก แถวหนึ่งแล้วก็เลี้ยวขวาคือห้องเบียร์อยู่ตรงกลางทางสามแพร่งเลย
โอ้โหหมายถึงว่าทางเดินเนี่ยมันตรงคือเข้าประตูห้องเราเลย
ใช่ค่ะออกจากลิฟต์ปุ๊บก็เจอห้องเลย
โอ้ โอ้โห
แต่ว่า ค่ะ
อืม
แต่ว่าห้องอะค่ะจะไม่ใช่ลักษณะ ประตูอะค่ะจะไม่ได้ตรงกับ ทางเดิน
อ่า
เหมือนเขาเบี่ยงเข้าไป
อ่าอ่า
ในกำแพงอะค่ะ
อ่า
ค่ะเบียร์ก็ ขออธิบายลักษณะกันนิดนึงค่ะตอนแต่พอเบียร์เดินเข้าไปอะค่ะ ตรงประตูอะแต่เบียร์ก็เห็นว่าทั้งชั้นน่ะมันก็เป็น ประตูแบบเบียร์หมดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ เบียร์ก็ เปิดประตูเข้าไปเบียร์ขออธิบายลักษณะห้องก่อนนะคะ
อืม
เปิดประตูเข้าไปปั๊บ มันก็จะเป็นทางเดินเข้าไปประมาณสัก3 เมตรค่ะ
อืม
แล้วถึงจะไปเจอห้องนั่งเล่น
ครับ
ในห้องนั่งเล่นเนี่ยก็จะมีเตียงเสริม1เตียง
ครับ
ขวามือเนี่ยก็จะเป็นห้องนอน
อืม
เดินเข้าไปในห้องนอนเนี่ยขวามือก็จะเป็นห้องน้ำ
อืม
ส่วนซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นผ้า หน้าต่างแล้วก็จะมีผ้าม่านยาวจนถึงพื้นเลย
ครับ
ค่ะ เบียร์ก็เข้าพัก การประชุมในวันแรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรค่ะการเข้าพักอะไรนอนกลางคืนไม่มีอะไรเลย
อืม อืม
นะคะ จนถึงคืนที่3ก็คือประชุมวันสุดท้าย
อืม
เขาก็มีการจัดเลี้ยงกันที่ ร้านกึ่งผับ
ครับ
เบียร์ก็ ปกติเป็นคนไม่ได้ชอบดื่มนะคะ แต่วันนั้นน่ะก็มีเพื่อนผู้หญิงด้วยเราก็เลยสั่งค็อกเทลมา1แก้ว
อืม
ก็นั่งจิบไป ประมาณสัก5 ทุ่ม
ครับ
แฟนก็บอกว่าอยากจะกลับแล้ว
อืม
เราก็ขอตัวกลับกัน พอไปถึงโรงแรมเสร็จ ก็ แยกย้ายกันอาบน้ำแล้วก็นอน
อืมอืม
ตัวแฟนเนี่ยเขาก็นอนฝั่งห้องน้ำค่ะเบียร์นอนฝั่ง ที่เป็นผ้าม่าน
ผ้าม่านอืมอืม
ใช่ สักประมาณ ตี 5
อืม
เราลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ เสร็จแล้วเราก็กลับไปนอนต่อ
อืม
เราก็ นอนต่อไม่ได้เพราะว่าพอดีแฟนกรน
ครับ
เราก็เลยขอให้แฟนอะ ไปนอนห้องนั่งเล่นให้หน่อยได้ไหม
ที่มีเตียงเสริม
เรา ใช่ค่ะเรานอนไม่หลับ
อ่าอ่า อืม
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลง ไปนอนในตำแหน่งเดิม
ครับ
ในท่าลักษณะคือตะแคงหันหน้าไปทางผ้าม่าน
อืมอืม
พอเรานอนลงปุ๊บ สักพักหนึ่งยังไม่ทันหลับสนิทนะคะ
ครับ
เหมือนเรากำลังเคลิ้ม
ครับ
ๆเราก็รู้สึกว่า มีเหมือนมีอะไรมาสัมผัสที่สะโพกเรา
อ่า
เราก็คิดในใจว่า น่าจะเป็นแฟนเรา
เราไล่ไปนอนห้องนู้น แต่ยังกลับมาสัมผัสที่สะโพกเราเออ
ใช่ ใช่ จับมาที่สะโพกเรา
เออเออ
เราก็คิดว่า น่าจะใช่แต่
เออ
อีกใจหนึ่งก็เอ๊ะ ทำไมมันเบาจัง
เออ
มันไม่มีน้ำหนักมือกดเลย
เออ
มันเบาแต่เรารู้สึกถึงสัมผัส
ครับ
เสร็จปั๊บ เราก็เลยกะว่าเดี๋ยวเราจะยกหัวขึ้นมาดูซิว่าใคร
เออ
แต่ว่ายกไม่ได้แล้ว
ครับ
เราลืมตาขึ้นมาเนี่ยเรายกหัวไม่ได้แล้ว
หนัก
เราก็เลยมองลอดหัวไหล่คือมันขยับไม่ได้เลยค่ะ
อืม เออเออเออ
เราก็เลยมองลอดหัวไหล่เราไป มันไม่มีใคร
ครับ
เราก็เลยคิดว่าไอ้ที่เราขยับไม่ได้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะ เมื่อคืนเรากินแอลกอฮอล์หรือเปล่า
อืม
เราขยับไม่ได้เพราะวิทยาศาสตร์อะค่ะกายภาพมันนอนผิดท่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
ค่ะ เราก็เลยลองขยับตัวดู
อืม
เฮ้ยมันขยับไม่ได้ขยับแขนขยับขาไม่ได้ เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะอย่างเงี้ย ไม่น่าใช่ล่ะ
อืม
ผีอำหรือเปล่าพอเราคิดว่าเป็นผีอำหรือเปล่าเรากลัวขึ้นมาเลย
อืม ครับ
พอเรากลัวเราก็คิดถึงบทสวดค่ะ เราก็คิดนะโมตัสสะนะโมตัสสะแต่มันไม่ไปภควโตค่ะมันเป็นแบบนะโมตัสสะนะโมตัสสะอยู่อย่างนั้นนะคะ
อืม ครับ
มันสวดไม่ได้
อืม
เราก็เลยนึกขึ้นมาได้โอ้อย่างนี้ไม่ได้ละ ตั้งสติเราก็บอกคิดอยู่ว่ามีคนเคยบอกว่า
อืม
ถ้าเจอผีให้แช่ง
อืม
เราก็เลยคิดในใจว่าถ้าไม่ปล่อยนะ เราจะแช่ง
อืม
พอเราคิดอย่างนี้ปั๊บขาเราอะค่ะขยับได้
ครับ
พอเรารู้สึกว่าขาเราอะขยับได้เราจะเอาขาเราลงจากเตียงเพื่อจะวิ่งค่ะ
ครับ
แต่ว่าขามันขยับได้มาที่แค่ขอบเตียง
เออ
แล้วมันก็ลอยค้างอยู่อย่างนั้นขามันไม่ตกอยู่ตรงพื้น
เฮ้ย เออเออ
เรายิ่งตกใจไปใหญ่เลย
เออ
พอเราตกใจอย่างนี้เราบอกเลยขอให้ พอเราคิดในใจว่าขอให้ปุ๊บขาเราหล่นจากเตียงปุ๊บ
ครับ
พอเราขาเราถึงพื้นนะคะ เราก็เด้งตัวขึ้นแล้วก็วิ่งเลย
เหมือนหลุด
ตอนนั้นใช่ค่ะ
เออ
ตอนนั้นสติคือเราไม่ได้ขึ้นลุกขึ้นมานั่งแล้วก็มานั่งคิดนะคะว่าเอ๊ะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ไปเลย
หรือ งวงเงียไปเลยค่ะ
เออเออเออ
ใช่ เราก็วิ่งออกไปนอนกับแฟนเราแล้วก็ซุกตัวลงกับแฟนเราเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ ตอนนั้นนอนไม่หลับ
อืม
รอจนถึง ช่วงเช้าจนแฟนตื่น
อืม
แต่งตัวอะไรกันแล้วก็ออกจากโรงแรมออกจากโรงแรมกันไป
อืมอืม
ขับรถกลับบ้านถึงได้เล่าให้เขาฟังว่าเฮ้ยเราเจออะไร
อืม อืม
ค่ะ เรื่องนี้ค่ะมันก็ผ่านไป
มันโชคดีอย่างหนึ่งคือเราอะเจอตอนใกล้รุ่งใกล้ใกล้สว่างเพราะมันตี 5สมมุติว่าคืนนั้นถ้าเราเจอตอนเที่ยงคืนเนี่ย
ค่ะ
โหงานงอกเลยนะ
โอ้
เอ
ใช่ค่ะมันจะนอนไม่หลับไปอีกหลายชั่วโมงเลยค่ะ
อ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะใช่ใช่
ครับ
ค่ะทีเนี้ย ช่วงเดือนมิถุนา
อืม
เบียร์ นัดกับรุ่นน้องอะค่ะ ชื่อน้องป่าน
อืม
ว่าเดี๋ยวเราอะจะไปเที่ยวกรุงเทพด้วยกัน
ครับ
น้องป่านเขาก็มีธุระเราก็มีธุระเหมือนกันเดี๋ยวเรานัดเจอกันไปเที่ยวด้วยกันก่อนเราค่อยไปทำธุระ
อืม อืม
เราก็ ให้น้องป่านเป็นคนจัดหาที่พักเลย
อืม อืม
น้องป่านเขาก็เลือกโรงแรมนี้
ครับ
เพราะว่าโรงแรมเนี้ย ใกล้รถไฟฟ้า
อืม
เราก็เลยหยอกเลยบอกน้องเขาว่า
อ่า
เฮ้ยโรงแรมนี้เหรอเอาดี
อ่า
เราเคยเจอผีที่โรงแรมนี้ด้วยเล่าให้ฟังเอาไหม
เออ เออ
น้องก็บอกว่า ไม่ต้องเล่าเลยเสียงขึ้นเครื่องเลยไม่ต้องเล่าเลย
อ่า อ่า
ไม่อยากฟังกลัว
ครับ
ค่ะเราก็เลยไม่ได้เล่า
อืม
พอถึงวันที่ เราจะไปเจอกัน
อืม
น้องป่านเขาอยู่อีกจังหวัดหนึ่งอะค่ะเขาก็นั่งเครื่องบินมา ส่วนเบียร์ก็ขับรถส่วนตัวไป
อืม
ก็นัดเจอกันที่ดอนเมือง
ครับ
เสร็จแล้ว พอไปเจอกันที่ดอนเมืองเราก็ไป ตามภาษาผู้หญิงค่ะช้อปปิ้งแล้วก็
อืม
กินอะไรอร่อยอร่อย
อืม
เวลาก็เลยไปจนถึงประมาณสัก 4 ทุ่ม
อืม
เราก็เลยกลับโรงแรม
อืม
น้องป่านก็เข้าไปเช็คอิน เราก็นั่งรออยู่ล็อบบี้
อืม
แล้วเราก็รู้แค่ว่า เราได้ชั้น11
อืม
ค่ะ เราก็ขึ้นกดลิฟต์ขึ้นไปชั้น11ก็เดินไป
อืม
ก็ห้องก็อยู่ประมาณช่วงกลางๆตึกเลยนะคะ
ครับ
พอไปถึงห้องเราก็เปิดห้องเข้าไปแต่ชั้นเนี้ยประตูเป็นลักษณะปกตินะคะ
อืม อ่าอ่า
คือหันออกปกติ
อ่า
เปิดประตูเข้าไปน้องปานก็เสียบการ์ดคีย์การ์ดปั๊บแล้วก็
ครับ
เหมือนบ่นๆขึ้นมาว่า ทำไมเขาไม่เปิดแอร์รอเรา
อืม
เบียร์ก็ไม่ได้ฟังเพราะว่าตอนนั้นน่ะเบียร์กำลัง ดู สนใจ บานตู้เสื้อผ้าเพราะว่า ไอเดียเขาดีอะค่ะ
อืม
คือเหมือนกับ มันเป็นบานประตูบานเดียว แต่สามารถเป็นประตูได้ทั้งห้องน้ำแล้วก็ตู้เสื้อผ้า
อืมอืม
คือปิดห้องน้ำตู้เสื้อผ้าเปิด
อืมอืม
แต่ถ้าเราเปิดห้องน้ำตู้เสื้อผ้าปิด
โอ้ไอเดียดีแต่
เราก็สังเกต
น่ากลัวยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ
<laughs> เออ เราก็อยากจะปิดทั้งสองอันปะวะ <laughs> ใช่ปะ
ใช่ไหมคะบางทีก็ไม่อยากเห็น
เออเออ ใช่ใช่ใช่
ข้างในตู้เสื้อผ้า
ครับ
ค่ะตอนนั้นเบียร์ก็สังเกตว่าตู้เสื้อผ้าไฟข้างในเขาปิด
อ่า
เราก็เลยคุยเรื่องไอเดียตู้เสื้อผ้ากับน้อง
อ่า
ว่า เออเนี่ย ไอเดียดีจัง
ครับ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็บอกน้องเราว่า เราเจอผีจริงๆนะที่เนี่ย
อืมอืม
ให้เราเล่าให้ฟังไหม
ครับ
เขาก็แบบเสียงดุกลับมาเลยพี่เบียร์พูดอะไรเนี่ย
อ่า อ่า
เออ ไม่เอาไม่ต้องเล่าเลย
อ่า
อ่ะเราก็เงียบเลย แล้วเราก็ไปกระจายของรื้อของกัน
อ่า
เบียร์ก็ อาบน้ำก่อน อาบน้ำเสร็จเบียร์ก็ ไปนั่ง ดูมือถือบนเตียง
อืม
น้องก็อาบต่อ ออกมาก็ออกมาน้องก็ออกมาไดผมบนหัวนอนของเขาอะนะคะมันเป็นสองเตียง
อืมอืม
ค่ะ เสร็จแล้วก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆ
ครับ
เบียร์ก็เลยสักพักหนึ่งเลยนะคะเบียร์ก็ได้ยินเสียง
อืม
แป๊กแป๊ก
อืม
แต่ไอเสียงแป๊กแป๊กเนี่ยมันไม่ใช่เสียงเรากดสวิตช์ดังนะคะ
ครับ
แบบเสียงสวิตช์มันจะดังไป
อืม
แต่เสียงเหมือนไฟตัด
อืม
แป๊กแป๊กเบาๆเราก็เลยหันไปดูก็เห็นว่าไฟตู้เสื้อผ้า
อืมอืม
มันกระพริบติดติดดับดับ
โอ้โห
ไม่คิดอะไร
เออ
หันไปคุยกันต่อค่ะ
เออ
เสร็จเราก็ได้ยินเสียงแป๊กแป๊ก
อ่า
ก็หันไป เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วน้องก็เลยถามพอดีเขาไดผมเขาจะไม่ได้ยินเสียงเขาก็เลยถามว่าอะไรหรอ
เออเออ เออ
เราก็เลยบอกอ๋อไฟตู้เสื้อผ้ามันติดติดดับดับ
ครับ
น้องป่านก็บอกว่าตอนพี่เบียร์อาบมันก็ติดติดดับดับอย่างนี้นะ
อ๋อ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 
ก็ไม่มีอะไรอ่ะนั่งคุยกัน
อ๋อ
แป๊บเดียวอ่ะ เสร็จแล้วมันก็ติดติดดับดับอีก
อืม
น้องก็เลยรำคาญ
อืม
ก็เลยเดินไปที่ตู้เสื้อผ้าแล้วก็
อืม
ไปดูว่ามันมีสวิตช์ไฟอะไรไหม
อืม
ก็เห็นสวิตช์ไฟก็เลยกด ปิดสวิตช์ไฟ
อืม
แต่ว่าไฟอ่ะ มันไม่ดิดมันไม่ดับ
อืม
กดปิดปิดเปิดเปิดมันก็ไม่ได้ทำงานก็เลยคิดว่าอ๋อห้องเราอ่ะ
อืม
อ๋อขอโทษนะคะพอดีลืมเล่าไปว่าห้องเนี้ยมันเป็น
อืม
ระบบไฟฟ้าระบบไฟทั้งหมดเป็นระบบไฟฟ้ามีแผงวงจรควบคุมอยู่ที่หัวนอน
อืม อืม
ค่ะ น้องก็เลยเราก็เลยเข้าใจกันว่าอ๋อมันคงเป็นระบบไฟฟ้า
อืม
ปิดตรงนี้มันคงไม่ได้
อืม ต้องไปปิดที่หัวนอน
ก็ไม่คิดอะไรค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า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 
เราก็เลยกลับมานั่งคุยกัน
ครับ
แป๊บเดียวค่ะไฟทั้งห้องดับพึบ
เฮ้ย
พอไฟดับ น้องก็ไปกดที่ master มันก็จะสว่างทั้งห้อง
อ่า
กดทีเดียวปุ๊บติดเลย
อ่า
มันดูไม่มีอะไรเราก็
อ่า
เฮ้ย ไฟดับ ครั้งแรก คิดว่าคงไม่ดับอีกแล้วมั้ง
อา
ก็นั่งคุยกันไป มันติดแล้วใช่ไหมคะน้องเปิด นั่งคุยกันไปต่อปุ๊บ อีกแป๊บเดียวค่ะ ไฟดับอีก
อา
ทีเนี้ย เราก็เลยบอกน้องว่าเฮ้ยไม่ได้ละน้องก็เอามือจิ้มสัก 2-3 ทีไฟมันก็ติดนะคะ
อา อา
เราก็เฮ้ยไม่ได้ละเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเรานอนกลางคืนน่ะ ถ้าไฟมันดับเดี๋ยวเราจะร้อนเพราะว่าแอร์มันก็จะดับด้วยนะ
อืม ครับ
เปลี่ยนห้องเหอะ
อา
พอเราบอกว่าเปลี่ยนห้องเหอะไฟดับอีกปึ๊บ
อุ๊ย
น้องก็ รีบเอานิ้วไปจิ้มจิ้มจิ้ม master รัวๆเลย ถึงจะติด
อา
เราก็เลยเปิดไฟที่มือถือค้างไว้เลยเราก็บอกว่า เดี๋ยวเบียร์จะโทรลงไปที่ข้างล่างนะ
อา
จะเปลี่ยนห้องก็กดก็ยกโทรศัพท์โทรไปบอกว่า น้องคะพี่อยากเปลี่ยนห้องค่ะเพราะว่าไฟในห้องอะค่ะดับมา3พอพูดคำว่า3นะคะไฟดับอีกปึ๊บ
อา อา อุ๊ย
บอกว่าเนี่ย4 ครั้งแล้วเราเริ่มมีอารมณ์นะคะ
ครับ ครับ
4 ครั้งแล้วค่ะ ขอเปลี่ยนห้องได้ไหมคะ
อา
อ๋อได้ค่ะลูกค้าเดี๋ยวให้พนักงานขึ้นเอาคีย์การ์ดไปให้นะคะ
อืม
ลูกค้าออกมาเลยนะคะไม่ต้องเก็บของ
อา อา
เดี๋ยว เราก็อ่ะทำไมคะ
อา
ไม่ต้องเก็บของค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมาเก็บตอนเช้า
โอ้โฮ ได้เหรอได้เหรอเออ
เราก็ถามทำไมคะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะเราก็บอกเขาว่า
เออ
ยังไงนะคะเขาก็บอกว่าจะได้ไม่ต้องเก็บของหลายๆรอบ
อา ฮั่นแน่
ค่ะดูมีเหตุผล
เออ
เบียร์ก็เลยค่ะได้ค่ะ พอเบียร์วางโทรศัพท์ปั๊บ
ครับ
ปุ๊บ ไฟดับปึ๊บ
โอ้โฮ
น้องปานหันมาถามพี่เบียร์เอาไงเบียร์บอกเก็บของ
อา
เราก็เก็บของกันเลยค่ะ
อา
เริ่มเก็บเลยเปิดไฟค้างไว้สักพัก
อา
ไม่ต้องกดค่ะไฟติดเอง
ครับ
ปึ๊บ เราก็เห็นละ เราก็รีบเก็บของกันเลย น้องป่านก็เก็บช้าค่ะเพราะว่าของเขาเยอะ
อืม
ส่วนเราก็เก็บเสร็จก่อน
อืม
ตอนพอเราเก็บเสร็จอะ เราก็บอกน้องป่านว่า น้องป่าน เดี๋ยวเบียร์จะเปิดประตูค้างไว้
ครับ
เผื่อถ้าไฟมันดับ ไฟข้างหน้าตรงทางเดินเนี่ยมันจะส่องเข้ามา
ครับ
เราจะได้มองเห็น
ครับ
โอเคเราก็ไปเปิดประตูเสร็จปั๊บ แล้วก็ ถือกระเป๋าไว้แล้วก็ยืนอยู่กับประตู
ครับ
ส่วนน้องอ่ะยืนตรง หน้าทีวีเก็บของอยู่
อา
เสร็จปั๊บ แป๊บเดียวค่ะ
ครับ
ไฟดับอีกพึบ
โอ้
เราก็วิ่งออกจากห้องเลยค่ะ
อา
วิ่งออกมาก่อนเลยแล้วเสร็จแล้วน้องป่านก็ตกใจกรี๊ด
ครับ
แล้วก็วิ่งออกมาตามขณะที่น้องหวานกับน้องป่านนะคะกำลังจะวิ่งออกมา เสียงกริ่งก็ดังกริ๊งกริ๊ง
อา
น้องป่านก็ตะโกนออกมาเลยพี่เบียร์กดกริ่งทำไม
อา
เบียร์ก็ยืนตัวแข็งเลยแล้วบอกว่า
โอ๊
เขาไม่ได้กด
ย กริ่งห้องอะเหรอ
เพราะว่า ค่ะเพราะว่ากิ่งมันอยู่ไกลอยู่ค่ะเบียร์วิ่งออกมาบอกไม่ได้กด
อุ๊ยขนลุก เออๆเออ
มันก็ทำให้เราเหลือบไปเห็นหมายเลขห้อง
เออ
1131ค่ะพี่แจ๊ค
ครับครับครับ
คิดอยู่ในใจโอ้แจ็คพอต
เออ
เลขน่ากลัวนะคะ
เออ
แล้วเราก็เก็บไว้ในใจ
เออ
แล้วเราก็ถามน้องเราว่า ป่านเก็บของเสร็จหรือยัง
เออ
ป่านบอกว่าเหลือในห้องน้ำ
เออ
ไฟติดค่ะพึบ
เออ
เปิดทางให้เดินเข้าไปเลยเราก็
ครับ
บอกน้องว่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราอะ จะเข้าไปเก็บของพร้อมกัน
ครับ
เบียร์จะเปิดไฟมือถือค้างไว้
ครับ
ถ้ามันดับอีกเรายังมองเห็น
เออ
โอเคเราก็เดินเข้าไปในห้องน้ำ น้องป่านก็โกยของหอบใส่กระเป๋าเลย
ครับ
แป๊บเดียวค่ะพี่แจ๊ค ไฟดับลงอีก
โอ้โห
พอไฟดับปุ๊บก็วิ่งออกไปกันทั้งสองคนแต่ว่าคราวนี้มันไม่ดับเฉยๆค่ะ
อ่า อ่า
มันดับเสร็จแล้วเสียงกริ่งอะค่ะ
โอ
มันรัว
้ย
กริ่ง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 ก้ริ่ง
โอ ยน่ากลัวว่ะ
เราวิ่งออกมาแล้วอะ
อ่า
เสียงกริ่งอะค่ะยังไม่หยุดนะคะ
อ่า
เบียร์วิ่งออกไปตรงทางเดิน
โอ้โห
จนถึงหน้าลิฟต์ เสียงกริ่งถึงได้หยุดดัง
โอ้โห
ตอนนั้นเบียร์กับน้องอะค่ะ ทั้งหอบ
ครับ
หน้าก็ซีดกันทั้งสองคนเลย
พนักงานยังไม่ขึ้นมาอีกเหรอ
ใช่ค่ะ 5 วิพนักงานขึ้นมาค่ะพี่แจ๊ค
โอ้โห โอ้โอ้
ยืนรออยู่นั้นแค่5 วินาที
อ๋อ
พนักงานขึ้นมาปิ้งลิฟต์เปิด
อ๋อ
เขาก็งงนะคะเพราะเรายืนหอบแล้วก็หน้าตาตื่นกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาก็ถามว่าลูกค้าใช่ลูกค้าที่จะย้ายห้องไหมคะ
อ๋อ
บอกว่าใช่ค่ะ
อ๋อ
ได้ห้องไหนคะ ได้ห้องฝั่งตรงข้ามค่ะ
<laughs> ฮะ เดี๋ยวนะ
ได้ห้องฝั่งตรงข้ามค่ะ
คือจากห้อง1113 1131
1131ใช่ค่ะ
เขาให้ย้ายคือไม่ได้ย้ายไปที่อื่นเลยย้ายมาฝั่งตรงข้าม
ใช่ค่ะตอนนั้นน่ะในใจคิดเลยว่า โหยเราเจอมาขนาดเนี้ย
อ่า
เราไม่นอนห้องฝั่งตรงข้ามนะแล้วเราก็จะไม่นอนชั้นนี้ด้วย
เออ เออเออ
เราบอกเขาไปเลยว่า น้องคะพี่ไม่นอนชั้นนี้ไม่เอาห้องฝั่งตรงข้าม
เออ เออ
เขาก็อ๋อได้ค่ะเขาก็รีบรับปาก
อ่า
แล้วเสร็จเราก็บอกว่างั้นลูกค้ารอตรงนี้นะคะ
อ่า
เดี๋ยวพี่ลงไปล็อบบี้แล้วเดี๋ยวเอาคีย์การ์ดใหม่ขึ้นมาให้
ชวนลูกค้าลงไปด้วยไหม
ใช่ค่ะเบียร์ก็ <laughs>
<laughs> โอ้โห เออ
ขอ เบียร์ก็บอกว่า เบียร์ก็กลัวเบียร์ก็บอกไม่รอค่ะไม่รอตรงนี้ไปด้วยขอไปด้วย
เออ เออ เออเออเออ
เขาก็อ่ะลงกันไปพร้อมกัน ก็ไปยืนรออยู่ตรงล็อบบี้
เออ
แล้วก็ยืนคุยกับน้องป่านว่า เมื่อกี้ เราเจออะไร
ครับ
มันใช่ ระบบไฟขัดข้องไหม
โอ้โห
เรายังมีความคิดแบบนี้อยู่
อ่าอ่า
ซึ่งตอนช่วงที่ไฟดับครั้งแรกๆนะคะ
อืม
เบียร์ชะเง้อดูแล้วนะคะว่าปลั๊กหลวมไหม
อืม
ปลั๊กดีนะคะเราก็คุยกับน้องว่าแต่ปลั๊กมันเสียบดีนะ
ครับ
เสร็จแล้วก็พนักงานก็มาเราก็ ขึ้นไปได้ชั้น19ค่ะ
อืม
ค่ะ เราก็ขึ้นไปชั้น19เสร็จแล้ว เราก็เปิดเข้าไปในห้องลักษณะห้องคือเหมือนเดิมค่ะ
อืม อืม
ก็มี ตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิม
อืม
มันเป็นสิ่งที่เบียร์สงสัยที่สุดเลยคือไฟตู้เสื้อผ้ามันเป็นระบบไหน
เออ
เบียร์ก็เข้าไปแล้วปุ๊บ ไฟตู้เสื้อผ้าติดอยู่
อ่า
เบียร์ก็ปิดสวิตช์ไฟเลย ตู้เสื้อผ้าไฟดับค่ะ
ครับ
คือมันเป็นระบบ ปิดเปิดด้วยสวิตช์ไฟ
อ่าครับ
เป็นสิ่งเดียวที่ไม่สามารถปิดพร้อมดับพร้อมกันแล้วก็เปิดพร้อมกันได้
อือหือ
มันก็เลยเป็นคำตอบ
อืม
ที่เราคุยกันในล็อบบี้ว่าใช่ไหม
อืม
มันน่าจะใช่แล้วล่ะ
ครับ
ค่ะ เราก็เลยคิดว่ามันดึกมากละเราก็นอนกัน
อืม
จนถึงพอตอนช่วงเช้าเมื่อกลางคืนก็ไม่มีอะไรเลยนะคะชั้น 19 สงบดี
อืมอืม อืม
พอจนถึงตอนเช้าเราก็แยกย้ายกันไปทำธุระ
อืม
ค่ะก็เรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อืม เฮ้ยเรื่องเนี้ย ไม่เห็นผีไม่มีผีแต่โอเคหลายคนอาจจะมองว่ามันอาจจะเป็นที่ระบบไฟก็ได้ใช่ ผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นที่ระบบไฟแต่สมมุติว่าถ้าเราอยู่ณสถานการณ์ตรงนั้นลำพังแค่ไฟดับผมพอเข้าใจได้ เฮ้ยระบบไฟมันอาจจะไม่ดีมันช็อตมันอาจจะเป็นเรื่องมันเป็นระบบ ที่มันเปิดปิดไฟหัวเตียงอ่ะมันอาจจะเกิดการช็อตได้ แต่ไอการแค่ไฟดับเนี่ยผมยังพอรับได้อย่างที่บอกแต่ไอไฟดับแล้วมันมีการ
ค่ะ
กดกริ่งด้วยมีเสียงกริ่งที่มันช็อตขึ้นมาด้วยอ่ะผมว่ามันบีบหัวใจมากนะ สำหรับแขกที่เข้าไปพักอ่ะ
ค่ะ
แค่ไฟดับ
ใช่ค่ะ
4-5 รอบยังพอก็หลอนแล้วอ่ะแล้วพอมันดับหนักๆเข้ารู้ว่าเรากำลังจะออกเหมือนแบบกดกริ่งไล่อ่ะกริ่ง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 โคตรน่ากลัวเลย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นก็รู้สึกเหมือนกันค่ะเหมือนโดนไล่
เออ เออเหมือนไล่
ค่ะ
เหมือนแบบรีบออกไปเร็วๆรีบออกไปเร็วๆแล้ว
ใช่
ที่น่าสงสัยคือพนักงาน ทำไมโอเปอเรเตอร์ถึงบอกว่าอ๋อโอเคค่ะลูกค้าไม่ถามเหตุผลลูกค้าด้วยนะ แค่ลูกค้าบอกว่าเอ้ยไฟดับรอบที่4รอบที่5แล้วเนี่ยมันดับแล้วนะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวลูกค้าลงมาเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องเอาของอะไรมานะคะเดี๋ยวตอนเช้าเข้าไปเก็บลูกค้าลงมาเลยนะคะเดี๋ยวส่งพนักงานขึ้นไป เฮ้ย
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
อันนี้ก็สงสัยเหมือนกัน
ส่วนมากถ้าเป็นโรงแรมปกติทั่วไปถ้าห้องมีปัญหา ลูกค้าสักครู่นะคะเดี๋ยวจะรีบส่งช่างขึ้นไปไม่ใช่พนักงานนะ ยังไงก็ต้องมีช่าง
ค่ะ
service ก่อนถูกป่ะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้ถ้ามันซ่อมไม่ได้จริงๆค่อยเปลี่ยนห้อง อันนี้ยังพอเข้าใจได้
ค่ะ
แต่นี่คือโรงแรมระดับ5 ดาวเลยนะ เฮ้ย
ค่ะ
แต่เข้าใจแหละเรื่องของไอ้ระบบไฟพวกเนี้ยผมว่ามันมีโอกาสเกิดปัญหาขึ้นได้เพราะมันเก่า แต่ไอ้พอไฟดับแล้วมันกดกิ่งกดกิ่งกิ่งมันมาช็อตเอาชั่วโมงนั้นเนี่ยผมว่า
ค่ะเป็นไปได้
โหเป็นใครใครก็คิดอ่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับทำไมถึง ยอมไปนอนครั้งที่สองทั้งที่ครั้งแรกเราเจอแล้วแล้วเรายังไปนอนแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยโรงแรมนี้ฉันเคยเจอ ทำไมถึงไม่ทักท้วง
ไม่คิด ไม่คิดว่าจะเจออีกค่ะ
อ๋อ
เพราะโรงแรมเขาใหญ่อยู่นะคะก็ไม่คิดว่าจะเจออีก
อืมอืมอืม อืม
ไม่คิดว่าจะมีเป็น บางห้องทุกห้องหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่คิดว่าจะโทษนะฮะไม่คิดว่าจะซวย
ใช่ค่ะไม่คิดว่าเราจะต้องเจอห้อง มันคิดว่ามันไม่น่าจะมีอยู่ทุกห้องหรือเป็นห้องที่เราจะต้องไปเจออีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ค่ะ
หรือมันอาจจะเป็นจังหวะของเรา
น่าจะใช่
จังหวะของเราที่แบบ
<chuckles> เหมือนกันค่ะ
คนมันจะโดนอ่ะ
ใช่ค่ะเหมือนคนมันจะโดนนะคะหรือว่าเพราะปากไม่ดีด้วยก็ไม่รู้นะคะพี่แจ๊ค
เออ เออมัน คนแบบจะถูกขีดเขียนให้ไปโดนอ่ะ คนอื่นอาจจะไปอาจจะไม่โดนก็ได้ไง
ค่ะเป็นไปได้ค่ะ
แต่แบบแค่แปลกๆว่าทำไมพนักงานเขาพูดแปลกๆแล้วการให้ย้ายห้องคือ
ใช่ค่ะ
โอเค ถ้าสมมุติว่าห้องนั้นมันมีอะไรจริงเขาก็น่าจะให้ย้ายไปไกลๆหรือเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยห้องนั้นมันแค่ไฟดับเขาก็เลยให้ไปย้ายห้องฝั่งตรงข้าม ก็มันก็เป็นคิด
เช้ามา
ไปได้หมด
จะได้เก็บของ
เออ
ใกล้ๆอย่างนี้ไหมคะ
เออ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 
ค่ะ
นะครับหรือเราอะไปพูดกับน้องว่าเฮ้ยโรงแรมนี่เหรอ เนี่ยพี่เคยไปพักนะฉันเคยไปพักเคยเจอผีด้วยอยากฟังป่ะ ไม่แน่นะอาจจะเป็นเพราะคำนี้ก็ได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจจะเป็นคำนี้หรือเปล่า
เออ เออนะครับมันเป็น
ตอนนั้นเราไปแช่งเขา
ไปได้หมดมันเป็นไปได้หมดอ่ะ
ค่ะใช่
หรือมันอาจจะเป็นแค่ไฟ ลัดวงจรก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะโอเคคุณเบียร์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของโรงแรมผีดุที่ว่านี้วันนี้เริ่มต้นมาก็ระทึกขวัญเลยครับเรื่องนี้
ค่ะ พี่แจ๊คคะ
จ๋า
ขอฝากร้านด้วยได้ไหมคะ
ได้สิร้านอะไร
แสงไทยเมทัลชีตค่ะมี17สาขานะคะ
แสงไทยเมทัลชีต
ใช่ค่ะ
เป็นเกี่ยวกับทำเมทัลชีตเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวเราทำอะไรอยู่ในนั้นนะครับ
เป็นผู้จัดการค่ะ
อ๋อเป็นผู้จัดการ ใครอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเมทัลชีตนะ
ค่ะ
ไปทำมาแล้วโอ้17สาขานี่เยอะมากนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั่วประเทศป่ะ
ทั่วประเทศค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเกี่ยวกับหลังคาอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหลังคาเป็นแผ่นเมทัลชีทแผ่นหลังคาค่ะ
เออ โอ โอเคโอเคอ่ะใครอยากจะไปใช้บริการก็เชิญได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับคุณเบียร์
ค่ะขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว